สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเช้านี้ผมจะมาขอพรพ่อหลักเมืองที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับว่าศาลพ่อหลักเมืองสุราษฎร์ธานีจะสวยขนาดไหนนะครับแล้วการมาขอพรแต่ละครั้งนะครับเน้นเรื่องการงานครับพ่อหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ ไปชมกันครับ ครับวันนี้ช่างหนึ่งนะครับเป็นวันมงคลวันดีเนาะของช่างหนึ่งเองเนี่ยในความรู้สึกของช่างหนึ่งนะจาก ที่ศึกษาศาสตร์จันทรคติมานะครับก็เป็นเป็นเลขมงคลว่างั้นเถอะสิบห้าวันนี้เป็นวันศุกร์ขึ้นสองค่ำเดือนสามนะครับและก็ศาลพ่อหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับเน้นขอพรท่านเรื่องการงานนะเน้นๆเลยนะครับก็คือศาลพ่อหลักเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ สร้างศิลปะแบบศรีวิชัยนะครับแต่เน้นรูปลักษณะของศิลปะ เดิมท้องถิ่นเดิมเดิมนั่นเองนะครับจะสวยสดและงดงามและศักดิ์สิทธิ์มากๆครับเน้นเลยนะครับถ้าเกิดมาขอเรื่องการงานมาขอพ่อหลักเมืองนะครับขอพรท่านได้เลยท่านประทานให้นะครับในความรู้สึกของช่างหนึ่งเองเนาะเพราะว่า วันวันนั้นน่ะเป็นวันที่ หล่อหล่อศาลพ่อหลักเมือง ผมก็ได้มา มาในพิธีด้วยมาเขาเรียกว่ามาหล่อ ทองอ่ะเออนั่นแหละแล้วก็ได้อธิษฐานจิตไว้ว่าขอที่ทำมาหากินขอเป็นลูกเป็นหลานฝากเนื้อฝากตัวท่านก็ประทานพรให้ทุกวันนี้เองนะครับก็สามารถมีบ้านมีรถมีอาชีพมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็ขอพรได้จริงๆนะครับตามตามความเชื่อผมนะครับใช้วิจารณญาณเนาะ เออแล้วก็เข้ามาด้านในก็ก็ตอนแรกก็คือไปทำบุญก่อนเนาะที่ที่ที่ประรำที่เอ่อ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะแล้วก็อันแล้วก็เชิญแล้วก็มากราบ แล้วท่องคาถาไหว้ พ่อ หลักเมืองนะครับแล้วเสร็จก็อธิษฐานจิตหนึ่งครั้งก่อนนะตรงด้านด้านนอกนะถ้าเกิดในสเต็ปของช่างหนึ่งก็คืออธิษฐานจิตข้างหน้าก่อนว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรขอพรอะไรกับท่านส่วนใหญ่กับผมเองก็ขอพรเกี่ยวกับ สุขภาพดีการงานเน้นๆแล้วก็ให้ทั้งภรรยาครอบครัวลูกๆทั้งสองคนนะครับที่เรียนอยู่กรุงเทพหนึ่งคนแล้วก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยหนึ่งคนให้มีสุขภาพดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองจะขอพรแบบเป็นมงคลมงคลให้กับครอบครัวเป็นสำคัญนั่นเองนะครับพอพอหลังจากนั้นนะก็ขึ้นมาเข้ามาในในในตรงเนี้ยใน พ่อหลักเมืองที่ท่านประดิษฐานอยู่เนาะแล้วก็อธิษฐานซ้ำอีกทีในแบบรูปแบบเดิมเนาะเป็นการย้ำเป็นการการว่าเราขอจริงๆขอเป็นไปขอพรนะครับไม่เน้นบนบานนะไม่ ไม่แนะนำให้บนบานขอพรท่านนะครับท่านท่านมีบุญมีอะไรอยู่แล้วก็ขอพรท่านอย่างเดียวก็พอนะครับแต่ว่าในการขอพรในแต่ละในในทุกครั้งน่ะเราก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะครับมีศีลมีธรรมนะครับรู้จักแบ่งรู้จักให้นะครับก็ทำบุญตามกาลตามนั้นไปนะครับก็ใช้ชีวิตอย่างแบบเอ่อไม่ เรียกว่าไงอ่ะอย่าอย่าออกนอกทางอ่ะ อย่า ผิดศีลอะไรอย่างเงี้ยก็ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองเองนะครับเนี่ยบรรยากาศที่เอ่อมาสวยงามมากๆครับวันนี้อากาศค่อนข้างจะแรงอยู่นะแต่ก็โอเคนะครับ สวยสดงดงามมากครับมาขอพรกันได้ครับยังอยู่ในช่วงเอปีใหม่กันอยู่เนาะแวะมาได้อันนี้เช้าประมาณแปดโมงกว่าๆกับเก้าโมงแล้วครับก็เดินเที่ยวเรื่อยๆศาลพ่อหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีสวยสดงดงามมากๆนะครับ อืม ถ้าเกิดอ่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คนไหนก็แวะมาสุราษฎร์ธานีก็แวะมาขอเรื่องการงานเน้นๆเลยนะเน้นเรื่องการงานครับ ได้แน่นอนนะครับ อืมดอกไม้ก็สวยสดงดงามครับที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้นะครับอากาศสุราษฎร์ธานีไม่ร้อนเนาะช่วงนี้คือทางเหนือหนาวแต่ทางทางใต้นี่ค่อนข้างเย็น แค่เย็นก็แฮปปี้แล้วครับเหมือนอยู่ในห้องแอร์ช่วงนี้ต้องกลางคืนเนาะไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยสบาย สุราษฎร์ธานีครับ สวยสดงดงามมากๆครับสุราษฎร์ธานีบ้านเราสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีหรือเมืองหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนั่นเองนะครับเน้นๆก็แหล่งธรรมะถ้าเกิดเรารักษาศีลเนาะเราก็จะประกอบหน้าที่การงานอย่างด้วยความเจริญรุ่งเรืองได้นั่นเองนะครับ ใครมาแวะสักการะที่ศาลพ่อหลักเมืองนะครับก็งดเอาสัตว์หรือว่าอาหารรับเข้ามารับประทานนะครับไม่แนะนำนะครับศาลพ่อหลักเมืองนี่อยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำตาปีสามารถข้ามไปทางเกาะลำพูได้สบายๆเลยครับอยู่ติดกันเลยติดกันเลยครับ แล้วไปออกกำลังกายที่เกาะลำพูได้บางคนก็มาจอดรถที่ศาลพ่อหลักเมืองแล้วก็วิ่งข้าม
ก็จุดนี้ครับมารับไอ้ ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะทำบุญตรงนี้ครับ
ออกกำลังกายเนาะข้ามไปเกาะลำพูผมเองก็หนึ่งในนั้นนะครับจอดรถไว้ที่พ่อหลักเมืองเสร็จก็วิ่งข้ามไปเกาะลำพูเสร็จก็วิ่งกลับโอ้โหได้เหงื่อออกกำลังกายได้สบายๆเลยครับ สุราษฎร์ธานีนี่อุดมสมบูรณ์มากนะแม่น้ำตาปีไม่เคยแห้งนะครับแล้วก็อาหารการกินเยอะแยะมากมายเลยแต่ช่วงนี้โควิดเข้ามาก็ป้องกันกันหน่อยนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอย่าลืมอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับก็ยังอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า เนาะระบาดอยู่เนาะ ช่วงนี้การค้าการขายบอกตรงๆเลยว่าสุราษฎร์ธานีค่อนข้างจะซบเซามากๆเนื่องจากผลกระทบนั่นแหละผลกระทบหลากหลายด้านก็คือโดยเฉพาะ โควิดนั่นเองนะครับก็ดูแลตัวเองนะครับ บัวหลวงสวยมากๆเลยครับ สุราษฎร์ธานีครับ หนอนน้อย เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวพาเอ่อพอไหว้ขอพรพ่อหลักเมืองเสร็จก็เดี๋ยวจะพาไปไปเดินไปริมน้ำนะครับตรงไปดูวิวเอ่อริมแม่น้ำตาปีเนาะ ถ่ายรูปทุกจุดสวยนะไปเราไปข้ามไปฝั่งนู้นกัน อันนี้ถนนหน้าศาลพ่อหลักเมืองนะครับ เจอน้องหมาโอ้โหน่ารักมากๆเลยครับตัวเริ่มเทิ่มเลย สวัสดีน้องหมา เดี๋ยวจะทักทายสักหน่อยจะถามชื่อสักหน่อยชื่ออะไร นี่ครับสะพานข้ามแม่น้ำตาปีครับ วันนี้น้ำขึ้นนะ เรือกำลังไปอยู่เลยกำลังใช้ชีวิตชาวบ้าน จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ยังใช้ชีวิต แม่น้ำเดินทางสัญจรนะครับไปมาอย่างเป็นปกตินะครับน้ำขึ้นน้ำสะอาดมากวันนี้ครับ วิวสบายตามากครับเช้านี้ โอ้ว้าวสวยมากๆเลยครับ เนี่ยแม่น้ำตาปีครับ กว้าง ออกไปนู่นปากน้ำเลยครับ ทะเลอ่าวไทย ดูครับ บรรยากาศดีๆครับผมสุราษฎร์ธานีครับ สบายใจ เรือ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  ไปไหนครับไปไหน ไปกันไปกัน หยอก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 เอ้า มีพี่เขา เอ่อตกปลาอยู่ครับไปทักทายดูสิ สวัสดีครับพี่บ่าว
มาได้ไหม
ได้ปลาอะไรบ้างครับ
ได้อะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ปลาขยง
อ๋อ
อ๋อ ปื้อ
ปลาขยง
แลฮิตตี้ พอได้เนาะ
น้ำขึ้นเนาะ
โอเค
แต่ว่าไม่เห็นนะ
น้ำใสดีนะครับวันนี้ครับ อืมน้ำขึ้นด้วยน้ำขึ้นใช่ใช่ใช่เลยเจอน้องหมาน่ารักมากเลยชื่อน้องอังเปาเห็นว่าเอ่อคุณยายแกบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่หกเจ็ดเดือนน่ะตอนนี้สามปีแล้วตัวเท่าลูกหมูเลยตัวเริ่มเทิ่มเลยครับน่ารักมากๆน้องว่าไงน้อง
มีตัวขนาดนี้ เท่ากับหมูเลยนะเนี่ย
น้องเป็นเด็กดีน้องเก่งนะ เห็นว่าออกกำลังกายนะคุณยายแกบอกว่าเอ่อพามาออกกำลังกายทุกเช้าเลยคุณยายพลอยแข็งแรงไปด้วยจูงน้องหมาเนี่ยเลี้ยงเองเลยเห็นว่านอนในห้องแอร์ด้วยสบายกว่าเราอีก
อืมน่ารักจังเลยแต่ว่า แต่เราได้ออกกำลังกายไปด้วย ใช่ ดีมากเลยเยี่ยมเลย
สุดยอดน้องอังเปาเฮ้ยจะไปแล้วเหรอใจเย็นๆ
เนี่ยเพราะเขาด้วย
แป๊บหนึ่งคุยกันก่อน
ว่าไงลูก
อืมไม่ได้นินทาน้องทีอ่ะ
อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ลูกๆเรียนจบหมดแล้ว
ชมชมชมน้อง น้องเก่งน้องเก่ง
ดีนะแกก็มีกิจกรรมทำแกมาดูแลน้องหมาเป็นแม่บ้านอะไรประมาณนี้แหละแกเล่าให้ฟัง
น้องเก่งมากเลย วะสบายกับเราอีก ฮะ
บ๊ายบายนะอั่งเปานะ
เออน้องน่ารักน้องเก่ง
เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กเก่งอยู่แล้วเนาะเออ
เออไม่ได้ไม่ได้ว่าน้องนะ <laughs>
กลับแล้วจะกลับแล้ว
เออ
ไม่อยู่แล้วหันมามองหน้า
ตัวโตจังเลย
จะเอาเรื่องหรือเปล่าไม่รู้
เก่ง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 
ไปแล้วบ๊ายบายน้องอั่งเปา
อืม
เจอกันนะ
เออ
บาย
ไปแล้วเหรอลูกจะไปแล้วเหรอ
ยู
โอเคบ๊ายบาย <laughs>